นี้ by TRX
ทำท่ายังไง TRX T
T
เอ้ยนั่นมันตัว L เปล่า T
T
R
R
R ขาด้วย ขาด้วย R X
ก็ R เล็ก
X X นี่จะไป TRX นะคะ
In 200 meters, turn right toward Persiaran TRX.
ทุกทีจะ หลงทางเข้าไปแต่ตอนนี้ตั้งใจไปเลย ดูซิว่าจะเข้าไปได้ไหมเนี่ย อยู่ไหน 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 ดูมันหลายทางมาก
In 300 meters, turn right toward Jalan Davis.
จะให้เข้าตรง ไหน ในจอบอกให้กลับรถเพื่อ
อ้าวพาออกมานอกห้างแล้วอะไรวะจะจอดรถหายไปไหนแล้วเนี่ย
Davis heading to Jalan Bukit Bintang. Take the next left onto Jalan Tun Razak.
อ้อมห้าง ทางเข้ามีตั้งกี่ทางเนี่ยงงไปหมดแล้ว ห้างใกล้บ้านที่ยังไม่เคยมาเดิน
รถนี้ก็มากับเราใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ก็อยู่ข้างหน้าเรา
หาทางเข้าเหมือนกันคันนี้
เราตามเขาดีกว่า
อืม
Merge onto Jalan Tun Razak, then use the left two lanes to take the Bulletin Kilogram Pandan exit.
โอเค ก็ป๋ากดปิดเลยครับ เพราะว่าไม่เชื่อเธอแล้ว ฉันไปเองก็ได้ ฉันคลำทางไปเอง
เพราะเราจะตามรถคันนั้น
ฮะมีรถนำทางใช่ไหม
ใช่
นี่ในที่สุดก็เข้ามาได้แล้วนะ ใช้ Touch and Go ได้ไหม ได้นะ Touch and Go ชึบรถเยอะอยู่นะเนี่ย ทางเข้าเยอะอยู่นะเนี่ย ตั้งหลายทางเนี่ย มองซ้าย มองขวา เดินมาเลยค่ะ บันไดสวยงามเลย ถึงแล้ว
ที่สิงคโปร์
สิงคโปร์ที่ไหน
ถึงสิงคโปร์แล้วเย้ ถึงมารีนาแล้วเย้
ไม่ใช่ ชั้นล่างมีแต่ของกินนะ ดูชั้นบนบ้าง ชั้นบนมีอะไรนะ Nene
เกียว
ช้อปปิ้ง ใช่เปล่า ดูช้อปปิ้ง ถ่าย Nene ชั้นบนก็ขายของ ตรงนี้เนี่ยกว้างขวางยาวเป็นพืชเลยดู ทางนู้นเลย ดู ยาวเป็นพืชเลย ฮะ
Back my shoe, 3, 5, 6, 7, 5,
ตรงนี้มีอะไรบ้าง Nene ฮะร้านอาหาร ร้านอาหารนี่ <laughs> นำไปโชว์ซิโชว์ให้ดูซิมีอะไรบ้าง
มา
อู้ ต้องลงไปแล้วนะ มีอะไรข้างล่าง สวนเหรอ
ไม่เดินสวน
เปียกนะ นี่ตรงนี้นะมีลิฟต์เนี่ยข้างนอกเนี่ย
อ่า
ข้างล่างก็เป็นที่ รับคนส่งคน อันนี้อะไรอย่างกับคาราโอเกะ drink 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 ของกิน beauty กำลังดูเมนูนะคะว่ามีอะไรบ้าง โอ้นี่ชุดเด็ก
ตามันทำไมเป็นแบบนั้น ดูนี่นะ
นี่วะ
ปวดแน่ๆทำไม
ไหนดูน้ำจิ้ม เอ นี่นั่งไหนเปล่า
Yes.
ไหนโชว์ซิ เวเนก้าใส่ให้มามายัง
ใส่แล้วเอาอีก
<laughs>
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
อันนี้ไม่เอาอ่ะเอาอันใหญ่ วันนี้ไม่อยากกินอย่างเงี้ย
ทำไม่น่ามาไม่ได้ไหมมีอะไร ไม่เอาสิ จะ
อันนู้นน่าจะเป็นเนื้อนะนี่
อ่ะ
หมูเปล่า
โอ้แต่เนื้ออันเนี้ย ไม่แพงนะอันเนี้ยไม่ ประมาณ60มั้ง
ติดอีกแล้ว
ช่วยด้วย แต่
ดูสวนมา
ข้ามไปก็เป็น ไทยแลนด์
ฮะ ดูอันนี้น่าเล่นเชียร์เป็นอ๋อมีหน้าละถึงเปียกอ่ะ ฮะเล่นน้ำเนี่ย เอ๊ะนี่เมกะบางนาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
วิ่งเข้าไปตอนที่มันยังไม่พุ่งเลยจะไม่เปียกแล้วไปยืนตรงกลางเอาเร็ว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 เอาไม่ทันแล้ว เอาเร็ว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 เอาไปยืนรอ
มันเหมือนตอนที่เดย์เข้าไปมันขึ้นมาแล้วตอนที่เดย์ออกไปมันพุ่งออก
เอาเป้าเร็วเป้าเร็วจับจังหวะเร็วเร็ว เร็ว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 ข้ามไปเลย
<laughs>
ฝั่งนี้ด้วย
ทางนั้นสูงอ่ะ
ข้ามเปล่าไม่ข้ามก็เดินตามป้าป๋า บนตึก TRX ข้างล่างนี่ก็ยังเดินได้อยู่นะ แต่ว่าให้มา นั่ง
นี่ถ้ามาจากบ้านเราก็มาทางนี้อ่ะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
เล่นกัน
เข้าทางไหน
Right, is by showing your iPhone with the same sign like that. So what happens sometimes?
เอ๊ะมันคนละห้างครับแบบห้างเดียวกันเนาะ พื้นมัน
พ่อลูกจะมาดูหนังกันใช่ไหมคะ
ไปดูหนังฟรีที่บ้านดีกว่า
ไม่ใช่ฟรีก็ป๋าต้องจ่ายให้
หลังกินเสร็จ เดินเล่นสวนแล้วก็มาเดินในห้างต่อใช่ไหมคะ Nene อยากจะไปเดินไหนต่อ Nene อยากจะไปเดินไหนต่อ
กลับเดินไปหารถ
กลับบ้านแล้วเหรอ
เหนื่อยแล้ว
ทำไมเหนื่อยง่ายจัง
ไม่อยากเดินแล้ว
ทำไมเหนื่อยง่ายจังเลย
อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน
นี่มันสปาเกตตี้แบบที่เรากินที่ญี่ปุ่นเนี่ยวันหลังกินร้าน มัทฉะแล้วมีสปาเกตตี้ขาย โบโลเนส
นี่เป็น Food Exchange ไม่ได้ Food Republic นะ
นี่มันคล้ายๆบิ๊กซีเลยเนาะ
ตรงนี้เหรอ
หมดกัน คล้ายๆบิ๊กซีเมกะเลยนะหน้าบิ๊กซีอ่ะ
ใช่ใช่ทำคล้ายๆกันเลย
โอ้มันต้องเด็ดแน่เลยคนเพียบเลย
เคฟราย
เดี๋ยว
เออดีอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ดีไหม กินข้าวอิ่มแล้วเล่นอิ่มแล้วอ้าวกลับบ้านยัง
กินมาม่าที่บ้าน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย